วันนี้ดราก้อนนอนดูไก่ แต่ตัวนั้นอยากดูตัวอื่น อุ้ย กุ๊กกุ๊กไก่ นู่นกุ๊กกุ๊กไก่ โอ้ย โอ้ย ไปเอาโทรศัพท์ไปดูโทรศัพท์ปะ มาดูโทรศัพท์มา เอาอันนี้ให้น้องดูหน่อย อันนี้แม่น้องดูกุ๊กกุ๊กไก่ ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ หากินตามภาษาไก่เอ้ยไหนกุ๊กกุ๊กไก่ อุ้ย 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 อุ้ยกุ๊กกุ๊กไก่ โอ้ย คนบ่เคยเบิ่ง <laughs> เอ้ย กุ๊กกุ๊กไก่ เอ้ย นอนเซยอยู่บ้าน เหมือนโดนสะกด <laughs> กล้าไปเอาโทรศัพท์ปะ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เอาหมดแล้วเหรอ ไหนนะกุ๊กกุ๊กไก่ นี่ไงดูกับน้องนี่ ดูคิดน่ะ เห็นไหม นั่น อืม โอ้ย เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปู เอา โอ้ย
เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคู
<laughs> โดนสะกดแล้วค่ะ เอ้า
เป็ดอาบน้ำ
ฮะ ดูนู่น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  นั่น นั่น อะไร อุ้ย อะไรลูก โอ้ย
เป็ดอาบน้ำในคู
เฮ้ย
ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
อุ้ย ถือสะกด เอาโทรศัพท์ให้ก็บ่เอาน้องอยากเบิ่ง ไหนกาบกาบ อุ้ย
น้ำในคลอ
เป็นไรใครทำ
เอาไม่เอา
ไม่เอานี่เหรอ เอารีโมทมา
อุ้ย เฮ้ย กาบกาบ กาบกาบ
ทำเองกล้าทำเองกล้ารีโมทนะ
กาบกาบ
โรงเรียนกล้าเปิดอะไร
กาบกาบ
แมงมุมลายตัวนั้นใช่ไหม
เป็ดอาบน้ำใน
เปิดอะไรชาเลนชาเลนเฮดเหรอ
ก็จ้อง
กาบกาบ
อะไร
ในคลองมีหอยปลา
ให้น้องดูหน่อยดิ เอากุ๊กกุ๊กไก่ให้หน่อย
กู้ไก่อะ
เป็ดอาบน้ำ
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่อ่ะ
ตา
อันนี้ไม่ใช่
จ้องแลดูเพราะ
อุ้ยโอ้ย ไหนกุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ อุ้ย อะกุ๊กกุ๊กไก่อ้าวหายแล้วเอาไก่ดิพิมพ์คำว่าไก่ก่อนดิ ให้ให้ดูไก่หน่อยอีกครั้งหนึ่งนั่นนั่นไก่นะเออ ให้ดูไก่ให้น้องดูไก่อีกอันนึงก็พอละเอออันนั้นนั่นนั่นนั่นเออ ให้น้องดูไก่อีกอันนึง
รอก่อนนะแป๊บนึง
อืม ฮะ <laughs> เอาโทรศัพท์ให้มัน
กล้าดูโทรศัพท์ยังไงลูก
เฮาพอเฮาเปิด มันเล่นโทรศัพท์อยู่พอเฮาเปิดมันมากวน อุ้ย
ดูเกมอะไรกล้าโหลดเกมอะไรมาเยอะแยะดู เกมอะไรเยอะแยะ
โอ้ย เอาเพลงนี้จบเพลงนี้จบก็พอละ
เกมอะไรเยอะแยะนี่ ไหนจรวดยิง
ไหนไก่กุ๊กกุ๊กไก่
พ่อเราเอาพ่อลบบอกนะทางนั้นนะพ่อลบบอกหมดเลยนะ
อืม
โอเคไหม
กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูก
ฮะ อุ้ย เกมอะไรเยอะแยะ
ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
ดูดิ กล้าเล่นเป็นไหม เล่นอะไรเก่งกว่าเพื่อน
ตามภาษา
ไก่เอ้
อันนี้เก่ง
ย
ใช่ไหม อันยิงยิงใช่ไหม เก่งไหม ไม่เก่ง
วันนี้ดราก้อนดูไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่เหรอ
นอนดู นอนเล่นดูไหนเล่นให้พ่อดูดิเล่นยังไงวะ เล่นยังไง
อุ้ย ยังบ่ตีงอยู่แต่โห หานาทีแล้วยังบ่ตีง
ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
คือระบาย
เป็นคุยดิน
ไหวเขาเนาะไหวเขากับเมืองเนี่ยซ้ำ
ภาษาไก่
อะไร
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูก
กุ๊กกุ๊กไก่
เจี๊ยบเจี๊ยบแม่พาเดินคุยดิน
เว้ย
มาหากินตามภาษาไก่เอ๋ย
อัดนานทำไมไม่ต้องอัดนานนะ เกี่ยว
ไก่ อ้าวเอาอีกเอาอีก ไหนกุ๊กกุ๊กไก่ จบแล้ว ออสการ์ยังไม่ลุกเลย โอ้ย <laughs>
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน
ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
แม่พาเรียกเดินคุยดิน
ครับ
ทำมาหากิน
เอาเป็ดเหรอ อ๋อ เอาเป็ดให้หน่อย ออสการ์บอกเอาเป็ดหน่อยพ่อ
เห็นละ
เอาเป็ด เห็นไหม
ลองเล่นเล่นดูนะ
มาดูน้องดูดูกับน้อง น้องยังไม่ขยับเลย <laughs> น้องยังไม่ลุกเลย
ไก่กุ๊กกุ๊ก
ดูกุ๊กไก่นี่ไม่
ลูกมาจนใหญ่ไม่มีนม
ไม่ลุกเลย
ลูกร้อง
เจี๊ยบเจี๊ยบ
แม่พาเรียกเดินคุยดิน
ด้วย
ทำมาหากินตามภาษาไก่
อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย กุ๊กไก่บอกกุ๊กไก่ กาบกาบเลยกาบกาบ นั่น นั่น หืม กาบกาบกาบแน่กาบกาบลุกเลย <laughs> กาบกาบลุกแล้ว กาบกาบลุกเลย <coughs> ไหนไหนไหนนี่ก้อนก้อนก้อนไหนกุ๊กกุ๊กไก่ ไหนกุ๊กกุ๊กไก่จะเต้นเหรอ อ้าวปีนแล้วครับ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
เนี่ยอะไร
นี่ไงกุ๊กไก่มาแล้ว อืม
อาบน้ำร้อนกันแล้วอาบน้ำจะเสร็จพอดี
ฮะ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเอาเต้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 
ดูอย่างนี้
อ้าว
โอ้ย โอ้ยอ่างตาม
มึงกูสิเปิดเพลงนี่แหละให้มึงฟัง
โอ้ย อ่างตามมา
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
กุ๊กกุ๊กไก่
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่พาเรียบเดินคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เออ
หืม
ไก่กุ๊ก
อ้าวเต้นแล้วเต้นแล้ว
ลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่พาเรียบเดินคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ๋ย
หืม เต้นแล้วเหรอ อ่ะ bye bye เร็ว bye bye
กุ๊กกุ๊กไก่